สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนเองค่ะ วันนี้ค่ะเนมี Ford Ranger นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLT ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชุดแต่งมีอะไรบ้าง นี่นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น ชุด กันชนหน้า Hamer นะคะ ซึ่งก็จะมี Hamer เป็นกันชนเหล็กนะคะ Hamer ชุดนี้นะคะ เรายกเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะมีสีแดงแบบนี้ แล้วก็จะมี แบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะในรุ่น XLT นะคะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นทรงกลมนะคะ ส่วนกระจังหน้าค่ะ วันนี้ใส่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD สีดำค่ะ เดี๋ยวมาดูที่สกู๊ปนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เป็นรูปแรดสี ขาวค่ะ พร้อมกับตัดสีดำด้านด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อในใส่คิ้วล้อเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดค่ะ นี่เลย แล้วก็วันนี้ใส่แม็กเป็นแม็กขนาด 265 50 R18 นั่นเองค่ะ เป็นยาง อันนี้จะเป็นยางของฮันคุกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ สไตล์แบบเรียบหรูนิดนึงเนาะ ใส่ ครอบ โลโก้นะคะ แล้วก็เบ้ารองกันรอย ติดฟิล์ม เป็นฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มนะคะ ขนาด 60% รอบคันค่ะ แล้วก็ใส่ราวหลังคาด้านบนนะคะ นี่เลย ราวหลังคาเนี่ยจะเป็นงาน แปะลงไปนะคะ ไม่ได้เจาะตัวถังนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดให้ค่ะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ สติกเกอร์ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ Ranger นะคะ สติกเกอร์เรามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ส่วน roll bar นะคะ roll bar ด้านหลังเป็น roll bar เหล็กค่ะ นี่ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนค่ะ ถัดมาด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมโลโก้ Ranger นะคะ แล้วก็ใส่ กันชนท้ายเหล็กเป็นของ Outlander นะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนั่นเองค่ะ มีข้อปลายดาบใส่ให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะจะเป็น XLT แบบนี้ค่ะ คันนี้ค่ะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ4 จุดค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อม cruise control ล็อกความเร็วค่ะในรุ่นนี้ ราคา 857,000 บาท มาดูด้านในกันค่ะ ข้างในค่ะจะเป็นเบาะหนังค่ะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้เป็นสีเทานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ เขาจะทำงานให้เวลาเจอฝนหรือว่าเวลาเจอที่มืดนั่นเอง จอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอ SYNC 3นะคะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับเสียงลดเสียงได้บนพวงมาลัย รับสายวางสายได้ แล้วก็มี cruise control ล็อกความเร็วแล้วก็ยังมี limit cruise control ด้วย ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำแล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลค่ะในรุ่นนี้ ระบบความปลอดภัย ระบบเบรกก็จะมีระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับชุดแต่งชุดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจชุดนี้ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาทางช่องทาง YouTube นะคะ หรือจะเป็นโทรศัพท์นะคะ เนแนบลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย